สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกันในรายการทำการบ้านกับ Trader ประจำวันพุธที่ 18 ธันวาคมครับ 2567 กันนะครับ มาเริ่มกันที่ Set Index กันก่อนนะครับ ในส่วนของ Set Index เองนะครับ ก็เรียกได้ว่าผ่านกันมา 3 วันทำการนะครับ ก็อาจจะเรียกได้ว่าลงมาตามคาดก็จริงนะ แต่อันเนี้ย ไม่ใช่ตามคาดสิ ต้องเรียกว่าลงมาเยอะกว่าคาดไปแล้วด้วย <laughs> เพราะว่าตอนแรกเนี่ย ถ้าไปติดตามไลฟ์ของผมในวันอาทิตย์นะ ผมก็มองแหละนะครับว่าเซตเองเนี่ยน่าจะเป็นภาพของการพักฐานต่อนะครับ โดยมีแนวรับสำคัญแถวโซน 1,410 จุดนะครับ แต่ตอนนี้เนี่ย นะครับมันหลุด 1,410 จุดมาแล้วไงนะครับ ก็ล่าสุดเองนะครับสำหรับตรง SET Index นะครับก็อยู่ที่ระดับ 1,398 จุดเท่านั้นนะครับ ก็เรียกได้ว่าหลุด 1,400 จุดมา 2 วันทำการแล้วนะ ซึ่งสิ่งที่เราเห็นจากกราฟณเวลาเนี้ยก็คือเรื่องแรกก่อนนะครับคือหลุด 1,400 นะครับ เรื่องที่2นะครับก็หลุดตัวเส้น EMA 200 วันทำการ 200 วันลงมานะครับ ซึ่งตรงนี้เองเนี่ยมันเป็นภาพที่บ่งชี้นะว่าเซตเองเนี่ย จากเดิม ถ้าเราบอกว่า หากราคายืนเหนือ EMA 200 ได้เนี่ยเป็น up trend แต่ถ้ามันลงมาต่ำกว่า EMA 200 ล่ะ อันนั้นก็เป็น down trend ตอนนี้นะครับเราเริ่มให้น้ำหนักนะครับว่า ตราบใด ที่ Set Index เอง ยังไม่สามารถกลับขึ้นมายืนเหนือ 1,410 จุดได้นะครับ ก็อาจจะเรียกได้ว่าเข้าสู่ภาพของการปรับฐานอีกครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่งก็ถ้าดูจากกราฟใน Time Frame Day นะครับหรือภาพใหญ่ณ เวลานี้เนี่ยเราก็มองแนวรับของเซตเองนะครับ2แนวนะครับ แนวแรกก็คือ 1,361 จุดนะครับแนวที่2เนี่ย <coughs> เป็น 1,385 จุดนะครับที่แนวต้านเองนะครับเรามองแถวโซน 1,410 จุดนะครับ <coughs> ดังนั้นเนี่ยเซตในช่วงที่เหลือนะครับของสัปดาห์นี้เองเนี่ย <coughs> เรายังคงคิดว่าจะเป็นภาพของการ แกว่งตัวลงต่อนะครับแกว่งตัวลงต่อนะเพราะว่าภาพใหญ่เนี่ยก็เป็น downtrend ไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับเราตรง SET Index ในส่วนของ S50 TFEX ล่ะ อันนี้ก็จะมีความต่างกันเล็กน้อยนะครับ เพราะว่า Set Index เองเนี่ยเป็น downtrend นะครับเป็น downtrend อย่างชัดเจนแล้ว แต่ถ้ามาดู TFEX เองเนี่ยกลับไม่ได้เป็นอย่างนั้นนะครับ เพราะว่ามีหุ้นตัวใหญ่บางตัวที่ ประคองนะครับประคอง S50 ไว้อยู่เนาะผมคิดว่าทุกท่านก็คงรู้ ซึ่งตอนนี้เราจะเห็นนะครับว่า S50 TFEX เองเนี่ย ยังสามารถยืนเหนือตัวเส้น EMA 200 วันทำการได้อยู่นะครับ ซึ่งในภาพใหญ่แล้วเนี่ยก็โอเคนะครับไม่เลวเพราะว่าการที่ยังยืนเหนือ EMA 200 ได้เนี่ยมันก็เป็นภาพที่บ่งชี้ครับว่า S50 ยังเป็น uptrend อยู่ แต่อาจจะมีข้อสังเกตนะครับก็คือถ้าหุ้นตัวใหญ่ตัวนั้นที่ผมพูดถึงเนี่ยมันเกิดลงมาแรงๆเมื่อไหร่นะ <coughs> ตรงนั้นนะครับ S50 TFEX เอง ก็ จะเป็นภาพที่ไม่ได้ต่างกันกับเซ็ตมากนักหรอกนะครับ ซึ่งถ้ามาดูในภาพระยะสั้นสำหรับตัว TFEX เองเนี่ยถามว่าเป็นไง TFEX นะครับเราจะเห็นว่าราคานะครับในกราฟ 30 นาทีนะราคาเนี่ย เริ่มมีการ rebound ขึ้นมาให้เห็นในวันนี้นะครับหลังจากก่อนนั้นเนี่ยนะครับปรับตัวลงมาค่อนข้างแรงมากวันนี้เองเนี่ยก็มีจังหวะที่ RSI กลับขึ้นมายืนเหนือระดับ oversold ได้นะครับแล้วก็ดีดขึ้นมานะครับแถวๆตรงเส้น EMA 20 นะครับแต่แถวตรงจุดประมาณนี้เนาะนะครับแล้วก็ พยายามที่จะแบบ ประคองตัวแกว่งอยู่ในกรอบประมาณ 901ถึง909 จุดนะครับ ซึ่งณเวลานี้ผมเริ่มคิดว่าในภาพระยะสั้นก่อนนะ สำหรับทั้งเซตเองและ S50 TFEX เองเนี่ยจริงๆแล้วผมก็คิดว่ามันมีโอกาสที่จะ rebound ได้ทั้งคู่นะครับเพราะว่ามันลงมาเร็วลงมาแรงนะครับแค่วัน2วันก็หลุด 1,400 แล้วอะนะครับ ดังนั้น ภาพระยะสั้นเนี่ยผมคิดว่าอย่างกราฟ 30 นาทีใน S50 เนี่ยมีโอกาสนะครับที่จะ rebound ขึ้นไป ถ้า rebound ขึ้นไปเนี่ยก็จะไป 909 916 โดยประมาณนะครับ แต่ก็เพียงแค่ผมอยากจะบอกอยากจะย้ำนะว่าก็แค่ rebound นะครับเราภาพใหญ่ก็ยังเป็นภาพของการปรับตัวลงต่อนะครับถ้าดูจากเซตนะ ครับเพราะงั้นก็ต้องใช้ความระมัดระวังนะครับในการเทรดด้วยในช่วงนี้หรือนะครับหรืออีกแนวทางหนึ่งก็คือรอให้มัน rebound ขึ้นไปแล้วหาจังหวะดัก short ดีกว่านะครับ อันนี้ก็จะเป็นมุมมองนะครับในส่วนของเซตและ S50 TFEX ก่อนที่จะเข้ามาสู่ในหุ้นการหุ้นที่ลูกเพจถามกันเข้ามาแล้วกันนะครับในวันนี้ ก็มาเริ่มกันที่ตัวแรกก่อนนะจะเป็นตัวของ ADVANC สำหรับ ADVANC เองเนี่ยเราจะเห็นว่าภาพใหญ่ ยังคงเป็น uptrend อยู่นะครับทำไมเราใช้ว่าภาพใหญ่เป็น uptrend อยู่นะครับแม้ว่าอาจจะมีการเสียทรงมานิดนึงนะเพราะว่าการที่ราคายังสามารถยืนเหนือ MA 200 วันได้อยู่เนี่ยเป็น uptrend แน่ๆ คำว่าเสียทรงในที่เนี้ยผมอาจจะใช้ จุดนี้เป็นจุดวัดนะครับเราจะเห็นว่าที่ผ่านมาเนี่ยเวลาแบบเขาพักลงมา เต็มที่เลยเขาพักลงมาไม่ถึง EMA 50 นะครับแล้วก็ดีดกลับขึ้นไปได้แต่รอบล่าสุดเนี่ยค่อนข้างที่พักลึกนะครับแล้วจังหวะที่ดีดกลับขึ้นมาเนี่ยวันนี้ก็จริงอยู่แหละลงมา test EMA 50 นะครับตรง 2.9 เสร็จเริ่มฟื้นตัวให้เห็นนะครับแต่ก็ไม่ได้ฟื้นตัวขึ้นมาแบบแรงแบบรอบก่อนๆดังนั้นตรงเนี้ยนะครับมันก็เริ่มแล้วเริ่มเป็นจุดที่แบบ ตั้งข้อสังเกตแล้วกันว่ามันจะไปต่อได้อีก มากน้อยขนาดไหนเนาะตอนนี้ผมเริ่มมอง ADVANC เนี่ยนะครับเป็นภาพของการแกว่งในกรอบนะครับแนวรับ 2.7 แนวต้านเป็น 297 นะครับ ถัดไปเป็นออร่านะครับออโรราเนี่ยเห็นว่า หุ้นตัวนี้นะครับค่อนข้างที่จะเป็นภาพของการแกว่งในกรอบเช่นเดียวกันกับ ADVANC นะครับราคาตอนนี้ก็แกว่งแถวๆตรงเส้น EMA 200 วันเลยนะครับก็ราคาล่าสุดอยู่ที่ 14 บาท 70 สตางค์ เรามองว่าสำหรับตัวออร่าเองเนี่ยนะครับจะแกว่งอยู่ในกรอบประมาณสัก 13.6 ถึง 16 บาทนะครับก็เป็นกรอบที่อาจจะแบบใหญ่ระดับหนึ่งเนาะ ซึ่งตอนนี้ราคาก็อยู่ค่อนข้างที่จะเรียกว่ากลางกรอบเลยนะครับดังนั้นถ้าหากใครยังไม่มีของเนี่ยเข้าไปกลางกรอบเนี่ยไม่ได้มีความได้เปรียบแต่อย่างใดเลยนะครับก็ แนะนำให้ wait and see ก่อนนะครับสำหรับคนที่ไม่มีของส่วนคนที่มีของอยู่แล้วอาจจะรู้ไว้หากราคาหลุด 13 บาท 60 สตางค์ลงมาอันนี้ต้อง cut loss นะครับ ถัดไปเป็น BTS เองเนี่ย เรียกได้ว่าขึ้นมาแรงอยู่พอสมควรเลยนะครับสำหรับตัว BTS ซึ่งเราจะเห็นว่า BTS เองเนี่ยก็ พอขึ้นมาถึงระดับนี้แล้วเนี่ย ผมก็เริ่มที่จะมองนะครับว่า แนวต้านก็เริ่มที่จะแบบตันๆแล้วอะนะครับเพราะว่า 6.1 เนี่ยนะครับมันก็เป็นต้านสำคัญ หากผ่านไปได้ก็จะ 6.4 อีกอะนะครับก็ ระยะสั้นผมคิดว่าน่าจะมีจังหวะแบบย่อลงมาให้เห็นบ้างสำหรับตัว BTS นะ แนวรับนะครับก็ 5.3 5.65 นะครับดังนั้นเนี่ยภาพใหญ่นะจริงอยู่ BTS เริ่มดูดีขึ้นแล้ว ดูดีตรงที่ว่าราคาสามารถกลับขึ้นมายืนเหนือ EMA 200 วันได้ แต่ระยะสั้นมีย่อก่อนเพื่อไปต่อนะครับ ถัดไปเป็น CBG สำหรับ CBG เองเนี่ยจริงอยู่ภาพใหญ่นะครับสามารถยืนเหนือ EMA 200 วันได้แต่สั้นๆเนี่ยนะครับมันก็เป็นภาพของการแกว่งในกรอบประมาณสัก 76 บาท 75 สตางค์ ถึง 81 บาท 75 สตางค์ดังนั้นเนี่ยตอนนี้สำหรับตัว CBG เองเนี่ยก็อาจจะเรียกได้ว่าราคาของเขา ยังไม่ไปไหนนะครับอยู่ในกรอบอย่างเงี้ยแหละนะเป็น sideway เป็น sideway up นะครับอย่างมากเลยนะก็มองว่าหากจะไม่มีของแนะนำ wait and see ไปก่อนสำหรับตัว CBG นะครับ ถัดไปเป็น CRC ตัวนี้เริ่มน่าสนใจขึ้นมานิดนึงนะครับเรามองว่าแถวนี้นะครับถ้าเข้าไปก็อาจจะเรียกได้ว่าติดไม่สูงอะ <laughs> เข้าไปไม่แพงนะเข้าไปไม่แพงแล้วก็มีรุ้นนะครับที่เป็นภาพของการปรับตัวขึ้นไปต่อด้วยนะครับโดยมีแนวต้านถัดไปที่ระดับ 35 บาท 25 สตางค์หากผ่านไปได้นะครับไปเจอแนวต้านที่ 2 ที่ 37 บาท 75 สตางค์นะครับแนวรับสำคัญที่ 33 บาท 25 สตางค์นะครับแล้วก็รู้ไว้ว่าหากมีของอยู่แล้วหลุด 32 บาท cut loss นะครับสำหรับตัว CRC ก็มองว่ามีโอกาสที่จะเป็นภาพของการปรับตัวขึ้นต่อได้ ถัดไปเป็นเดลต้านะครับค่อนข้างที่จะแข็งนะครับแข็งแกร่งนะครับกว่าตลาดอยู่พอสมควรเลยสำหรับตัวเดลต้าเนี่ย ก็ณเวลานี้นะครับเริ่มมองออกข้างนะครับแกว่งในกรอบประมาณสัก144ถึง155นะครับราคาออกข้างอย่างนี้นะครับรอเลือกทางนะครับหากผ่าน155 บาทขึ้นไปได้นะครับแนะนำ follow buy ตามนะครับทางกลับกันนะครับหากหลุด144 บาทลงมานะครับใครมีของอยู่ต้อง cut loss นะครับส่วนนะครับหากราคายังแกว่งอยู่แบบนี้อยู่นะครับอยู่ในกรอบเนี่ยนะครับแนะนำให้ wait and see ไปนะครับสำหรับคนที่แบบยังไม่มีของนะครับ ต่อไปเป็นวันหุ้นวันเนี่ยเริ่มที่จะขึ้นมาได้อย่างร้อนแรงมากนะครับสามารถเบรกแนวต้านสำคัญที่ 4.3 ขึ้นไปได้นะครับแล้วก็ เจอแนว รับนะครับแนวรับของวันรอบเนี้ยนะครับเรามองแถวโซน 4.48 นะครับแล้วก็มีโอกาสที่จะปรับตัวขึ้นต่อได้อีกนะครับโดยมีแนวต้านถัดไปที่ระดับ4บาท92สตางค์ กับ5บาท25สตางค์นะครับสำหรับตัววันเองเนี่ยก็เริ่ม ดูดีอย่างชัดเจนนะครับเพราะว่าเขาเนี่ยสามารถกลับขึ้นมานะครับอยู่เหนือ EMA 200 วันได้นะครับอีกทั้งนะครับตรงเส้น EMA 20 วัน ยืนเหนือนะครับในส่วนของเส้น EMA 200 วันแล้ว และตัว EMA 50 วันเองเนี่ยก็ใกล้ที่จะกลับขึ้นมายืนเหนือ EMA 200 วันแล้วเช่นเดียวกัน ดังนั้นวันเนี่ยนะครับก็จะเริ่มเป็นหุ้นที่กลับมาเป็นภาพของ up trend อย่างเต็มตัวสักทีนะครับแต่ก็อาจจะต้องแลกมากับการที่แบบ RSI overbought อะเนาะ ซึ่งจริงๆแล้วการที่ RSI overbought บางทีถ้ามันเป็นเทรนด์จัดๆก็อาจจะ มองข้ามไปก็ได้นะเพราะว่า overbought แล้ว overbought อีกมันมีเห็นนะถ้ามันขึ้นไปจริงๆอ่ะดูจากตัวเมื่อกี้อะเดลต้าเนี่ย ไอจังหวะที่แบบขึ้นไปขึ้นไปเนี่ย overbought overbought ตั้งกี่ครั้งอะนะครับเพราะงั้นเนี่ย ก็ ถ้าเป็น uptrend จริงๆนะครับก็ตัว RSI ก็อาจจะใช้แบบอะไรพวกนี้ได้แบบไม่ค่อยดีอะนะ SCB ถ้าใครติดตามผมนะผมจะพูดไว้เสมอนะครับว่า หากผ่าน116 บาทได้แนะนำ follow buy นี่ไงครับ ผ่านได้แล้วนะ ตอนนี้ผ่าน116 บาทได้แล้วนะครับแล้วผมก็มองว่า SCB เนี่ย จะไปต่อ นะครับ SCB จะไปต่อ โดยมีแนวต้านถัดไปนะครับแถวๆโซน121 บาทนะครับหากผ่านไปได้ไปเจอแนวต้านอีกทีนึงนะครับแถวๆโซน125 บาทนะครับ โดยมีแนวรับสำคัญที่116 บาท ถัดไปครับ มาเจอที่ตัวของ SHR เองเนี่ยก็เริ่มกลับมาน่าสนใจอีกครั้งหนึ่งนะครับหลังจาก ตัวของ EMA 20 วันสามารถกลับขึ้นมายืนเหนือ EMA 200 วันได้นะครับแล้วก็ราคาเนี่ยก็เบรกขึ้นมาเรียบร้อยแล้วนะครับล่าสุดเองก็อยู่ที่ 2.54 อ่ะ2บาท54 สตางค์นะครับสำหรับตัว SHR ก็มองว่าเป็นภาพของการปรับตัวขึ้นต่อนะครับแนวต้านถัดไป 2.66 กับ 2.78 สำหรับ SHR ก็มองว่าณเวลานี้ไม่มีของนะครับควรเข้าไปเลยนะเข้าไป trading ได้นะครับ มีของอยู่แล้ว รู้ไว้นะครับว่าหลุด 2.3 cut loss นะครับ SYNEX เองเนี่ยตอนนี้กำลังลุ้นอยู่ ใช้คำว่ากำลังลุ้นนะลุ้นอะไรลุ้นว่าไอ้แถวเนี้ย EMA 200 วันเนี่ยจะยืนได้ไหมเพราะว่าที่ผ่านมานี่ลงมาต่อเนื่องหลายวันแล้วนะครับ EMA 200 วันคือ13บาท80 สตางค์ ก็ผมคิดว่าอีกประมาณสักวัน2วันเนี่ยก็น่าจะรู้เรื่องเลยอะนะครับตอนนี้ก็อาจจะแบบ ถ้าใครแบบยอมรับความเสี่ยงได้ไม่มากอะแนะนำให้ wait and see ไปก่อนดีกว่า นะครับเพราะว่ามันเข้าแถวเนี้ยเหมือน bet อะเหมือน bet เราแบบนึงเลยอะว่าแบบสุดท้ายมันจะยืนได้ไหมซึ่งก็ไม่มีใครตอบได้อะเนาะก็ต้องรอนะต้องรอนะครับ รอดูกันต่อไปสำหรับตัว SYNEX แต่ภาพตอนเนี้ย จากแค่แบบย่อ พักฐานลงมา ถ้าหลุด EMA 200 วันเนี่ย จะกลายเป็น downtrend ทันทีนะครับสำหรับตัว SYNEX ก็ผมแนะนำอย่างนี้ละกันนะสำหรับคนที่มีของอยู่แล้วก็หลุด 13บาท40 สตางค์เผื่อนิดนึงเผื่อตรง EMA 200 วันนิดนึงอ่ะ ถ้าหลุดลงมาเนี่ย cut loss นะครับสำหรับ SYNEX ส่วนคนที่ไม่มีของอาจจะรอดู หากลงมาแถว EMA 200 วัน แล้วเริ่มมีแท่งเขียว มี pattern ของการกลับตัวอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็เข้าได้นะ SYNEX ต่อไปเป็น TASCO นะครับ TASCO เองเนี่ยเราเห็นว่าเริ่มย่อลงมาแต่ก็ ลงมาแถวแนวรับสำคัญนะครับ19 บาทแล้วก็เริ่มยืนได้นะครับดูเป็นสัญญาณที่ดีนะครับเรามองว่า TASCO เองเนี่ยก็มีโอกาสที่จะเป็นภาพของการฟื้นตัวขึ้นไปนะครับหาแนวต้านที่19บาท60 สตางค์กับ20 บาท สุดท้ายครับเป็น True ที่ผ่านมานะครับ True แข็งแกร่ง ชัดเจนมากเพราะเขามาตั้งแต่แบบ5บาทอะไรเงี้ยเนาะจริงๆก็ต่ำกว่า5บาทด้วยซ้ำอะ <laughs> ช่วงก่อนหน้านั้น เราจะเห็น factor หนึ่งของ True เนี่ยก็คือการที่แบบราคาสามารถ ยืนเหนือนะครับส่วนของ EMA 50 วันได้ มาโดยแทบตลอดจะมีจุดเนี้ยเริ่มหลุดรอบหนึ่งนะแล้วก็ตีกลับเข้ามาได้อย่างรวดเร็ว อันนี้หลุดครั้งที่2แล้วเป็นการเปิด gap down และ break ด้วย นะครับ เปิด gap down แล้วก็เบรกลงมาด้วยนะครับก็ มองคิดว่าตอนนี้ True ก็น่าจะถึงจังหวะแล้วนะ ย่อเนี่ยย่อสักทีเถอะ <laughs> ขึ้นมาขนาดนี้แล้วเนี่ยไม่มีจังหวะย่อเลยในช่วงที่ผ่านมาสำหรับ True ผมคิดว่าตรงเนี้ย True น่าจะเป็นจังหวะย่อแล้ว แนวรับสำคัญ10บาท กับ10บาท60สตางค์แนวต้านเป็น11บาท50สตางค์สำหรับตัวของ True นะครับก็มองว่าเป็นภาพของการพักฐานนะครับลงมาก่อนนะครับเข้าหาตรงแถวเส้น EMA 200 วันนะครับ โอเคนะครับวันนี้น่าจะมาอัปเดตตลาดนะครับรวมถึงนะครับตอบนะในส่วนของหุ้น ที่ทางลูกเพจ Stock Direction ถามกันเข้ามาครบถ้วนแล้วนะครับก่อนจากกันไปก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับรวมถึง Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง Stock Direction ด้วยนะครับวันนี้ต้องขอตัวก่อนแล้วครับสวัสดีครับ